สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับฝนตกโอ้โหเมื่อคืนนี้ตื่นมาชุ่มฉ่ำเลยนะครับเรานะครับมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกๆท่านอีกแล้วนะครับและต้นที่ผมถืออยู่นี้นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับชื่อว่า Bubble Bee นะครับนี่ตัวนี้ไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับนี่ใครสนใจก็ทักมาจีบได้นะครับแต่ว่าวันนี้ดูให้จบนะครับเรามีบอนสีแบ่งปันเยอะแยะมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเปิดหัวกันด้วยลูกไม้สวยๆต้นนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟนะครับสวยมากๆเลยเห็นไหมฮะนี่กระถางใหญ่มากๆเลยนะครับนี่เอ้าโปรโมชั่นเปิดหัวเราจัดให้ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับต้นนี้เอาไปเพียงแค่ราคา 90 บาทเท่านั้นเอง 90 บาท <laughs> ต้นเบลเลอร์เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะใครชอบลูกไม้สวยๆเนี่ยสายปลาคาร์ฟนะครับอย่างนี้จัดไปเลยครับโปรโมชั่นเปิด EP นี้เช้าวันนี้ 90 บาทนะครับต้นแรกเลยครับมีชื่อว่าด่างเกยชัยนะครับเป็นบอนเก่าสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจนะครับด่างเกยชัยต้นนี้สวยนะกระถางเบลเลอร์เลยนะครับเอาไป
สีต้นนี้นะครับ
40 บาทก็พอนะครับจัดให้เช้าวันนี้ชื่อว่ารักเอยนะครับดูเขาสวยมากๆเลยนะครับนี่และต้นนี้นะครับมี2ต้นด้วยใน1กระถางนะครับแต่ผมก็ยังแบ่งในราคาถูกๆเช่นเดิมนะครับนี่รักเอยต้นนี้นะครับเอาไปราคาเพียงแค่
สีต้นนี้นะครับนี้ครับ
45 บาทเท่านั้นนะครับกระถางนี้มี2ต้นนะ45 บาทถูกมากๆเลยนะครับใครสนใจทักมาได้เลยครับเก่าสวยมากนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะพญามนนะครับนี่เป็นพญามนที่สวยมากๆเลยนะครับนี่เอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้เลยนะครับ40
ต้นนี้นะครับเป็นบอน
บาทพญามนนะครับนี้มีหลายต้นเลยนะครับใครอยากได้แบบเหมาๆก็ทักมาได้นะครับเราก็มีราคาเหมาให้หลายกระถางนะครับมีพญามนผมมีเป็น10 กระถางเลยนะครับจัดไปครับเช้าวันนี้ครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้สวยมากเลยนะครับมีด่างเหลืองเข้านะครับ
ต้นนี้นะครับ
ก็มีด่างเหลืองด่างขาวเข้าด้วยนะครับแต่เม็ดเขาสวยนะเป็นกระจายแบบว่าเหมือนกับลายเสือพานอะอะไรประมาณนี้นะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับโอ้ดูดิดูในกล้องยิ่งสวยนะครับนี่จัดไปเช้าวันนี้เลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ยกสิทธิ์ไปเลยให้ในราคาพิเศษเช้าวันนี้เพียงแค่70 บาทเท่านั้นนะครับงามๆแบบนี้จัดไปนะครับเป็นลูกไม้นะครับแต่ว่าเขาจะมีความชมพูหวานๆลายปลาคาร์ฟแบบนี้เลยนะครับนี่ต้นนี้นะครับดูความสวยของเขาก่อนนะครับแล้วดูใบเบี้ยไม่ทิ้งสักใบเลยนะครับนี่ผมเป็นลูกไม้คัดของผมเองนะครับผมชอบใบกลมนะครับอ่ะใครสนใจต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษนะครับสวยมากๆต้นใหญ่นะครับเอาไปขึ้นกระถาง6กระถาง8ได้เลยนะครับ90
ตัวนี้นะครับ
บาทต้นเบลเลอร์เลยครับต้นนี้90 บาทเท่านั้นเองครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโวเคโนนะครับกระถาง4นิ้วสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับนี่ความงามของโวเคโนยิ่งโตยิ่งแดงยิ่งสวยนะครับได้แดดดีนี่อรังแน่นอนนะครับเอาจัดไปกระถางใหญ่ๆแบบนี้นะครับโวเคโนนะครับนี่เอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง65 บาทเท่านั้นเองครับโวเคโนกระถางนี้นะครับจัดให้เช้าวันนี้ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับแต่ว่าเขาเป็นลูกของศิลาหุ้มทองนะครับที่ผมผสมเองนะครับแล้วก็
บอนสีครับ
ผสมได้อยู่ประมาณ500คัดเหลือไม่กี่ต้นแล้วครับแต่ต้นนี้สวยมากๆนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่แต่เขามาจากลูกของศิลาหุ้มทองสวยแน่นอนนะครับโตยิ่งตัวต้นจริงยิ่งสวยมากๆเลยครับต้นนี้ขายยกสิทธิ์นะครับขายยกสิทธิ์ไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียงนะครับฟังดีๆนะฮะ180 บาท <laughs> ลูกไม้ต้นนี้180 บาทมันสวยมากจริงๆนะครับใครอยากได้ต้อง เอาไปตั้งชื่อเองได้เลยนะครับมีชื่อว่าศิลาเพชรนะครับศิลาเพชรสวยมากๆเลยนะครับนี่เจ้าแห่งถ้วยรางวัลนะครับนี่ฟอร์มกอฟอร์มสวยมากนะครับ
ต้นนี้นะครับ
compact มากๆเลยครับศิลาเพชรต้นนี้นะครับเช้าวันนี้นะครับเปิดให้ FC ทุกท่านในราคาพิเศษเพียง80 บาทนะครับที่ขาย80 บาทเพราะว่าอะไรเขาไซส์ใหญ่แล้วนะครับนี่เขาไซส์โตเขาไซส์สวยแดงแล้วสวยมากๆเลยนะครับคนตามหาไม้แผลงเยอะมากนะครับแล้วก็ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่สวยมากๆเลยนะครับแม่พันธุ์ณเมืองนนท์เรานี่สวยจริงๆนะครับต้นนี้เป็นณเมืองนนท์หน้าแผลงนะครับต้นนี้จะพิเศษคือเขาจะอมส้มไม่ใช่ขาวนะครับต้นจริงอ่ะจะเห็นเป็นสีส้มๆเลยนะครับนี่ณเมืองนนท์แผลงต้นนี้นะครับเอ้าผมให้ราคาพิเศษนะครับเอาให้ไวนะครับณเมืองนนท์แผลงต้นนี้จัดไปเช้าวันนี้เพียงแค่70 บาทนะครับณเมืองนนท์แผลงไซส์สวยๆแบบนี้70 บาทเท่านั้นเองครับอันนี้เป็นพี่สาวเขานะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่เขาเป็น
อยู่นี้นะครับ
ลูกไม้นะครับที่ผมทำเป็นตั้งแต่ชุดแรกๆเลยนะครับมีอยู่ประมาณ 4-5 กระถางนะครับนี่อันนี้ดูต้นนี้นี่พี่สาวเขานี่ผมมีแยกหน่อมาด้วยอีกหนึ่งต้นนะครับผมแบ่งใน EP นี้นะครับแบ่งต้นเดียวนะครับเพราะว่าไม่ได้แบ่งออกบ่อยนะครับนี่ น่าจะเป็นต้นแรกที่จะแบ่งเลยแหละอ่ะให้ดูอีกทีนี่พี่สาวเขาสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
สวยนะครับแล้วก็เป็นลูกไม้ชุดแรกๆเลยนะครับนี่อ่ะผมแบ่งหน่อต้นนี้ให้นะครับในราคาพิเศษเช้าวันนี้เอาให้ไวนะครับเอาให้ไวเลยครับหน่อแรกนะครับ400 บาท อ่ะลดให้เหลือ399ลด1 บาทเหลือ399ใครสนใจนะครับรีบจับจองเลยนะครับเพราะว่า ผมว่ามีคนเอาแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องให้ไวนะครับอ่ะให้ดูอีกครั้ง สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
สวยนะครับ 399จัดไปครับหน่อแรกเลยครับแบ่งให้ครับ64นะครับถ้าเกิดว่าเรียกว่าบอนแลเนี่ยต้องต้นนี้นะครับองค์หญิงทอฝันแต่ต้นนี้จะออกแผลงองค์หญิงทอฝันต้นนี้ผมผ่ามาหลายเจนแล้วนะครับนี่จนมาเป็นหน้านี้อันเนี้ยตัวเนี้ยสวยนะครับเป็นขาวขาวสักๆเนี่ยภาษาอีสานก็ขาวสักๆเลยจ้ะ
ปี
<laughs> ต้นนี้นะครับองค์หญิงทอฝันสวยๆแบบนี้กระถาง6 นิ้วนะครับเอาไปในราคาพิเศษนะครับผมให้ต้นนี้นะครับ199 บาทสวยมากนะครับ จริงๆต้องมี250นะครับเพราะว่าหน้าแผงแบบนี้เอาไป199 ก็พอเป็นลูกไม้นะครับสวยมากใครชอบเม็ดชมพูแบบนี้นะครับต้นนี้เป็นลูกของเพชรสุวรรณโชตินะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับนี่ที่ผสมมาหลายเจนแล้วนะครับแล้วก็ได้เม็ดชมพูมีเอกลักษณ์นะครับเป็นชมพูนะครับไม่ใช่เม็ดขาวแล้วก็กระดูกเขียวสวยมากนะครับดูก้านดูฟอร์ม
ต้นนี้นะครับค่ะ
ไม่ทิ้งใบเลยนะครับนี่อ่ะสวยมากๆเช้าวันนี้เอาราคาเซลล์ดีไหม
เซลเลยค่ะ
เซลล์เลยนะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้เอาให้ทันนะครับ60 บาทเอา แบบนี้มีอยู่ประมาณ เป็น10กระถางอ่ะนะครับใครสนใจเอาไปขายต่อราคาส่งก็มีนะครับทักมาได้เลยนะครับนี่เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับนี่จัดไปครับมีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับสะโพกสวยนะครับด่างสวยด้วยนี่ผมให้ดูมุมนี้
สีต้นนี้
นี่ ด่างเหลืองทองเข้าเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็แม่นี้เป็นแม่ที่สวยมากๆเลยนะครับกระบี่นายร้อยเช้าวันนี้กระถางบักเฮิมเบอเริ่มเลยครับนี่เอาให้ไวนะครับต้นนี้กระบี่นายร้อยเอาไปในราคาพิเศษเพียงแค่90 บาทต้นบักใหญ่เลยนะครับ90 บาทเท่านั้นเองครับจัดให้มีชื่อว่าพรรัตนะนะครับหน้าก็จะติดแผลงๆหน่อยนะครับนี่ชื่อไพเราะมากๆนะครับพรรัตนะด่างๆอย่างนี้นะครับนี่เอาไปเลยนะครับผมแบ่งให้ราคาพิเศษนะครับ60
ต้นนี้นะครับครับ
บาทกระถางใหญ่ๆนะครับกระถางนี้นะครับต้นเบลเลอร์แล้วนะครับ60 บาทเท่านั้นเองชื่อว่านพเก้านะครับสวยมากนะครับกระถางนี้มี2ต้นนะครับเห็นไหม
นี่นะครับครับ
กระถางนี้มี2ต้นหัวใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นบอนยุบตั้งแต่หน้าร้อนแล้วขึ้นมาในหน้าฝนหัวใหญ่แน่นอนการันตีนะครับนี่กระถาง6นิ้วเลยนะครับ ฟอร์มนี้เป็นฟอร์มกอนะครับการันตีความงามนะครับนพเก้ากระถางนี้เอาไปเลย2ต้น199 บาทนะครับสวยมากดู ปี64นี่ราคาโอ้โห ทะลุทะลวงนะครับแต่นาทีทอง199มี2ต้นในหนึ่งกระถางครับมีชื่อว่าบับเบิลบีนะครับคือเขาก็มาจากในตระกูลของศิลาหุ้มทองแผลงนั่นเองครับก็ผ่ากันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็มาจดชื่อใหม่กว่าจะได้จำนวนเนี่ยใช้เวลาเป็นหลายปีเลยนะครับนี่และต้นนี้ก็เป็นบับเบิลบีอีกหนึ่งต้นที่เป็นแม่พันธุ์หัวใหญ่อีกหนึ่งต้นที่สวยมากๆเลยนะครับนี่ใครสนใจต้นนี้นะครับบับเบิลบีนะครับสวยมากๆนะฮะอ่ะเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับนี่
ต้นนี้นะครับ
ให้ใน EP นี้นะครับจริงๆถ้าขายในเพจก็จะเป็นพันแหละแต่ผมให้ในราคาพิเศษต้นนี้750 บาทแบบบับเบิลบีกระถาง6นิ้วนะครับสวยๆเลยครับเป็นมนต์สวรรค์ดูหน้าแท้ๆเป็นแบบนี้นะครับเม็ดสวยใบใหญ่นะครับนี่จัดให้มนต์สวรรค์เช้าวันนี้นะครับเอาไปราคาพิเศษพอเอาถูกๆเลยนะผมไม่ขายแพงนะครับ55
ต้นนี้นะครับ
บาทเอา55 บาทราคาดีๆแบบนี้ผมจัดโปรให้เช้าวันนี้ไหมครับนี่เหลืองๆทองๆอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นปีศาจแดงแผลงนะครับนี่
เห็นอะไรครับ
สวยนะปีศาจแดงแผลงตัวนี้ จัดให้ในEP นี้ราคาพิเศษแล้วกันเนาะ สวยๆเลยใบไม่ทิ้งเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับนี่จัดไปในราคาพิเศษเพียง60 บาทนะครับปีศาจแดงแผงต้นนี้ใครสนใจทักมานะครับนี้นะครับต้องจัดกันแล้วครับนี่ใบ4
สวยๆแบบ
5ใบเลยนะครับเอาสีเลิกงามกระถางสวยๆแบบนี้นะครับจัดให้เช้าวันนี้ในราคาพิเศษเพียง65 บาทนะครับบอนสีสีเลิกงามสวยๆแบบนี้เลยดารานพรัตน์นะครับก็ยังมีความต้องการของตลาดอยู่นะครับแล้วก็ใครยังไม่มีก็เก็บสะสมนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับดารานพรัตน์เนี่ยนะครับจัดให้เช้าวันนี้โปรพิเศษเลยนะครับนี่กระถางนี้นะฮะ50
พูดถึงครับ
บาทเอา50 บาทแบ่งปันกันครับเพราะว่าผมมีเยอะนะครับผมก็อยากจะแบ่งให้กับ FC ทุกท่านได้เก็บด้วยนะครับดารานพรัตน์นะครับ50 บาทนะครับจัดไปครับมีชื่อว่าโชคล่ำซำนะครับแต่ว่าอันนี้เขาจะเป็น
สีต้นนี้นะครับ
หน้าแดงนะครับสวยๆเลยนะครับนี่หูแล้วมีใบแบบนี้ด้วยแฉกๆแปลกๆด้วยนะเอาโชคล่ำซำนะครับใครได้ไปก็จะมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับเอาจัดให้เช้าวันนี้โชคล่ำซำกระถางโตๆแบบนี้เอาไปพิเศษเพียงแค่80 บาทนะครับเห็นคนตามหาหลายคนเลยนะครับก็ทำยากมากนะครับผมเหลือต้นเดียวด้วยนะครับบอนสีต้นนี้มีชื่อว่านางพญานะครับนี่ดูสวยมากๆนะครับนี่มีแม่เดียวนะครับที่ผ่าที่สวนนะครับนานๆจะงอกนะครับนางพญาต้นนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษนะครับ60 บาท60 บาทนะครับและต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพญามุจรินนะครับนี้เป็นบอนกาบสวยๆเลยยิ่งโตยิ่งชมพูนะครับแต่ว่า ยังเล็กเขียวๆอย่างนี้อยู่ก็เอาไปใน ราคาพิเศษเพียงนะครับ55 บาทนะครับพญามุจรินครับมีชื่อว่าราศีสิงห์นะครับต้นนี้เป็นไม้หน่อด้วยนะครับสวยๆมากๆเลยนะครับราศีสิงห์กระถางนี้นะครับขอราคาสูงหน่อยแล้วกันนะครับเอาไปพิเศษโปรโมชั่นเช้าวันนี้เลยครับไม้หน่อสวยๆแบบนี้นะครับจัดให้80
ต้นนี้นะครับ
บาทนี่ <laughs> เอาไปเลยครับ FC ทุกท่านครับ บอนสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเขาเป็นด่างเหลืองนะครับสวยมากเลยนะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับไม่ใช่ไม้ผ่าไม่ใช่ไม้อะไรนะครับนี่จัดให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับยกสิทธิ์ไปเลยนะครับไม้เมล็ดต้นนี้นะ80 บาทครับสวยมากดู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 ซูมเข้าไปใกล้ๆครับจัดให้ครับเช้าวันนี้พิเศษเลยครับ
นี้นะคะเป็นปักษาพนาวันนะคะพี่ๆค่ะน้องสวยมากๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะกวางให้ราคาพิเศษนะคะ ราคา 99 บาทนะคะ ปักษาพนาวันนะคะกำลังกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับถึงบอกว่าน้ำเมืองนนท์ที่สวนเราสวยมากๆแทบจะทุกต้นเลยนะครับตัวนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผลงตัวนี้จะติดเหลืองนะครับนี่ที่ว่ามีอมส้มนิดๆนะครับเมื่อสักครู่ที่ให้ดูช่วงแรกๆต้น EP เป็นต้นเล็กนะครับแต่ต้นนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ไม้แยกหน่อนะครับอายุเกินเดือนแล้วนะครับนี่สวยมากนะครับเหมาะการเป็นแม่พันธุ์มากๆเอาไปในราคาพิเศษนะครับ150 บาทเอ้าขาดตัวนี้สวยมาก150 บาทเท่านั้นเองมีชื่อว่าลิซ่านะครับหน้าก็จะคล้ายๆมณีล้อมเพชรนะครับแต่ว่าต่างกันตรงเม็ดนะครับลิซ่าต้นนี้นะครับสวยมากเลยนะครับและลิซ่าต้นนี้มี2ต้นในกระถางนี้ด้วยนะครับโอ้แสดงว่าหัวน่าจะใหญ่เอาจัดไปลิซ่าต้นนี้เอาไปเพียงแค่80
สีต้นนี้นะครับ
บาทนะครับได้2ต้นนะครับ80 บาทเนี่ยนะครับนี่จัดให้เลยครับมีชื่อว่าเจริญรัตน์นะครับฟังดีๆนะครับเจริญรัตน์นะครับนี้ความต่างของเขาก็จะมีสวยเหลืองงามอลามมาแบบนี้นะครับเจริญรัตน์กระถางนี้นะครับเหมาะเอาไปตั้งแม่พันธุ์มากๆนะครับกระถางนี้พุ่งแน่นอนนะครับในไซส์6ไซส์8นะครับจัดให้เช้าวันนี้นะครับเอาให้ไวนะฮะ99
ต้นนี้นะครับ
บาทสวยๆแบบนี้นะครับแต่ก่อน 400-500 ครับปัจจุบัน99จัดให้ FC ของเราครับเป็นทรัพย์พูนผลนะครับหน้าแผลงๆหน่อยนะครับเอาจัดให้เช้าวันนี้นะครับนี่ในราคาพิเศษสวยๆอย่างนี้นะ90
ต้นนี้สวยมาก
บาทครับ แบ่งกันครับสวยๆแบบนี้เอาไปเลี้ยงดูแลให้มีความสุขในแต่ละวันนะครับเป็นบอนเก่านะครับมีชื่อว่ารัตนรังสีนะครับใครสนใจนะครับต้นนี้นะครับกระถางใหญ่มากนะครับเอาไปเพียงแค่ราคานะครับฟังดีๆนะครับ75
ต้นนี้นะครับ
บาทก็พอนะครับนี่รัตนรังสีด่างๆสวยๆอย่างนี้นะครับหนูเห็นไหมเขาออกสีเทาด้วยนะเห็นไหมครับนี่ต้นนี้สวยมากครับเป็นบอนสีใบหอกนะครับนี่ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับนี่ สวยด้วยนะครับนี่ใครชอบแบบสายดุๆดำๆนะครับนี่เห็นไหมครับสะโพกกว้างนะครับใหญ่ด้วยนะครับเอ้าจัดไปเช้าวันนี้นะครับ90 บาทก็พอนะครับแบ่งปันกันนะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับมีชื่อว่าทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับใครสนใจก็สามารถทักมาจีบได้นะครับกระถางนี้มีหน่อนะครับนี่เดี๋ยวเราจะแบ่งหน่อให้นะครับหรือจะยกทั้งกระถางนะครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับหลังไมค์นะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันทุกท่านในแต่ละวันในแต่ละเช้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดเช้าวันนี้นะครับสนใจบอนสีราคาแบ่งปันราคาไปต่อราคาหน้าสวนนะครับหรือจะเอาไปขายต่อในที่ต่างๆทักมาหาเราได้เลยนะครับมีทั้งราคาส่งนะครับแล้วก็ราคาปลีกนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุข